ดูแค่พศ รับแลก1 บาท พระเศียรเล็ก สวัสดีครับผมป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ สั้นช็อต3 นาทีป.ปามีโอกาสก็เลยมาประกาศรับแลกเหรียญ <laughs> ครับ FC ฮะก็ใครที่ เชื่อว่าต้องมีกันยังเกือบทุกบ้านนั่นแหละนะฮะสำหรับเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่ 9 ครับ FC ฮะต้องบอกก่อนเลยว่าดูแค่พศฮะ เพราะว่าบางปีพศเนี่ยป.ปารับแลกนะฮะผ่านการใช้งานแล้วก็ เริ่มกันที่หลักร้อยนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะประมาณ200ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะ200 250อะไรอยู่ประมาณนี้แหละราคานะฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กรัชกาลที่ 9 สะสมไว้ที่บ้านเยอะๆนะฮะลองพลิกดูนะฮะลองพลิกดูด้านหลังเลย ปื๊ด ถ้าเป็นเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็ก ปีพศ 2529 รูปแบบช่อฝาสั้นนะฮะ รูปแบบช่อฝาสั้น FC ลองสังเกตดูตรงนี้นะฮะแต่ว่าหลักๆให้เป็นช่อ ให้เป็นปีพศ 2529 ก่อนนะฮะ หากเป็นช่อฝาสั้นเนี่ย ผ่านการใช้งานนะฮะ ผ่านการใช้งานเนี่ยป.ปารับแลกเหรียญละ100 บาทหรือว่ารับซื้อนั่นเอง ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเดิมๆนะฮะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยป.ปารับแลกหรือว่ารับซื้อ ให้ราคาสูงถึงเหรียญละ200ถึง250 บาทกันเลยทีเดียวนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆนะฮะสามารถติดต่อช่องของป.ปามาได้ รับรองว่ารับแลกรับซื้อจริงๆฮะหากเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กของท่านเป็นปีพศ 2529 ป.ปารับแลกจริงๆราคาตามที่ป.ปาให้ไปสำหรับนักสะสมที่คอมเมนต์มานี่ฮะดูคลิปป.ปาให้จบนะฮะป.ปาให้ราคาไปแล้วคร่าวๆนะฮะ ขอให้เป็นปีพศ 2529 ป.ปารับแลกรับซื้อจริงๆหลายคนถามมาว่าช่องทางการติดต่อ FC ฮะ นี่เลย นะดูที่คลิปนี้ได้เลยป.ปาวางรายละเอียดให้แล้วเห็นไหมฮะนะเพิ่ม ID Line 0927928232 แล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านขอทั้งด้านหน้านะฮะด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจน ขอให้เป็นปีพศ 2529 รับแลกและรับซื้อจริงๆราคาที่ป.ปาให้ไป